สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะเราจะมาตัดชุดนักร้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ
คุณลูกค้าแบบว่าให้เรามาตัดทั้งหมด2แบบนะคะแล้วก็จะส่งให้คุณลูกค้ากันนะคะเพราะว่าเรากำลังจะตัดกันนะคะทุกคนค่ะมาเบิ่งแบบพี่น้อง
แบบแรกที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่โอ้ยระบบให้ทงให้เทคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองเด้อ ลูกค้าให้ออกแบบให้ทั้งหมด2แบบเลยนะคะ ทุกคน ได้ล่ะแบบนี่หนูวาดใส่กระดาษนะคะ ทุกคนแล้วหนูกับ ส่งให้คุณลูกค้าไปเลือกนะคะ ว่าคุณลูกค้าจะเอาแบบไหนลูกค้าก็ ตกลงปลงใจค่ะคุณลูกค้าจะเอาอันนี้ค่ะ เป็นแบบแหวกข้างแล้วก็มีพูค้างๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบยอยปกแขนนะคะ ก็จะเป็นทรงเต้านะคะ ทุกคน ไปรอชมรอดูกันเลยค่ะ ทุกคนแต่หนูก็ตัดเรียบร้อยแล้วเด้ เป็นสิ้นแล้วค่ะ ทุกคน นะคะ รอชมค่ะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปทำชุดนะคะ ทุกคนขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เริ่มบ่ไหวแล้วค่ะหน้าเงาพ่อปันแบบว่าดากหมอวัดเลย
โอ๊ยแม่ละบ่ไหวไปก่อนโอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะยิบผ้ายิบผ้าไปนะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมูเจ้าพร้อมไปขอพามูเจ้าไปขึ้นรถไฟสายยิบผ้าได้บัดนี้มูเจ้าพร้อมไปพร้อมเลยย่างจับแน่นๆเด้อพ่อเด้อแม่เด้อเอื้อยเด้อพี่เด้อน้องไปเลยปะไปเลย